สวัสดีค่ะ Asia Bookie Live วันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลค่ะ วันนี้ค่ะสรุปข่าวคราวนะคะแวดวงฟุตบอลกระแสต่างประเทศหลังจากที่พรีเมียร์ลีกค่ะผ่านพ้น game week ที่ 14 ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รู้แล้วว่า 1-4 เนี่ยคือใครนะคะ เห็นละลิกละลีแบบนี้แน่นอนแหละว่าลิเวอร์พูลของติ๊กค่ะขยับขึ้นมาอยู่รองจากฟูงนะคะ เพราะว่าคู่ใหญ่เมื่อคืนค่ะ ในเกมระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กับทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาจบเสมอแบบดราม่ามากๆ แต่ดราม่าจะเป็นแบบไหนแต่เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกัน เราไปที่ประเด็นเรื่องของลิเวอร์พูลกันก่อนนะคะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะลิเวอร์พูลค่ะเปิดบ้านนะคะ เอาชนะฟูแล่มไปแบบ หืดขึ้นคอเลยค่ะ รู้สึกแบบโอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับลิเวอร์พูลเพราะว่าเกมนี้นะคะลิเวอร์พูลเนี่ยได้ประตูง่าย และก็เสียง่ายเช่นกันนะคะ แล้วก็มันมีช่วงที่แบบแฟนๆเนี่ยอาจจะงงเรื่องของการปรับตัวของเยอร์เกนคล็อปเพราะว่าเยอร์เกนคล็อปเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแผนการเล่นนะคะ แต่มันมีการเปลี่ยนแผนการเล่นที่ไม่ดีเลย เพราะว่ามันทำให้ทีมเนี่ยเสียประตูค่ะ ประตูแรกของทีมนะคะ บอกเลยว่าได้มาอย่างแบบโอ้โห แฟนๆ ต้องอ้าปากค้างนะคะ จากการยิงสุดสวยเลยจากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์นะคะโนค่ะ เป็นลูกยิงแบบฟรีคิกนะคะ แล้วนี่ค่ะ เป็นประตูที่ 2 ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะคะ จากการลงเล่น 2 เกม แต่น่าเสียดายค่ะ เพราะว่าหลังจบเกมเนี่ย เป็นทางด้านของแบรนด์เลโน่นะคะ ที่ได้เครดิตในการทำเข้าประตูตัวเองไป เพราะเหมือนมันบอลเนี่ย มันจะไปโดนที่หลังของแบรนด์เรโน่นะคะ ก็เลยทำให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ย อดที่จะได้ประตูนะคะ อดจะได้เครดิตนั่นเองค่ะ แต่ไม่เป็นไรถึงไม่ได้เครดิตในนั้น ก็ได้เครดิตในใจของแฟนๆนะคะ ที่มอบให้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานนะคะ บอกเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องเซ็งนะคะ เพราะว่าลิเวอร์พูลค่ะมาเสียประตูตีเสมอแบบได้เร็วเสียเร็วเลยนะคะ จากทางด้านของนักเตะเก่าอย่างฮาร์รี่วิลสันค่ะ ที่อยู่กับทีมมา 17 ปีนะคะ แล้วก็ย้ายออกปุ๊บในซีซั่นที่แล้ว ซีซั่นนี้กลับมายิงเลยนะคะ และหลังจากนั้นค่ะลิเวอร์พูลนะคะก็ได้ประตูค่ะ ซึ่งมาจากทางด้านของแมกกานะคะ ก็ยิงประตูซึ่งเป็นต้องบอกว่าประตูที่ลิเวอร์พูลเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยเป็นลูกยิงไกลล้วนๆเลยนะคะ จากแมกกาจากวัตารุเอนโดนะคะ จากทางด้านของเทรนต์นะคะเทรนต์เนี่ยยิง 2 ลูกนะคะ ยิงไกลเป็น2 ลูกเลย ส่วนทางด้านของฟูแล่มนะคะ ทีมเยือนเนี่ยก็มีโอกาสที่โอ้โหจะลุ้นชัยจากลิเวอร์พูลเลย เพราะว่าอีก 10 นาทีก่อนจบเกมเนี่ยพวกเขาได้ประตูขึ้นนำลิเวอร์พูลแต่โชคดีมากๆค่ะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการเปลี่ยนนะคะ เอาทางด้านของวัตารุเอนโดลงมา วัตารุเอนโดลงมาสัมผัสบอลแรกโอกาสแรกนะคะ เป็นประตูจ้ะวัตารุเอนโดนะคะซัดนะคะ ประตูให้กับลิเวอร์พูลค่ะพลิกมาเสมออีกครั้งนะคะ แต่ไม่น่าใช้คำว่าพลิกปะแกเพราะว่าเราได้ประตูขึ้นนำก่อนโอ้โหมันเป็นคนยากขนาดนี้นะคะ แต่ท้ายที่สุดค่ะก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าตลอดทั้งเกมนะคะ จะเหนื่อยแต่สุดท้ายจบสวยนะคะ เพราะว่าลิเวอร์พูลค่ะ ได้ประตูชัยนะคะ จากทางด้านของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนค่ะ พอยิงปุ๊บนะคะ ก็ถลายแบบปรื๊ดไปที่มุมธงเลยนะคะ ด้วยท่าดีใจนะคะเรียกได้ว่าแบบโอ้ Scouser แบบ signature มากจริงๆนะคะ ทีนี้ค่ะหลังจากจบเกมนี้นะคะลิเวอร์พูลค่ะก็ขึ้นมาอยู่รองจ่าฝูงชั่วคราวนะคะโดยมีแต้มเนี่ยอยู่ที่31แต้มค่ะก็รอคู่ใหญ่คู่บิ๊กแมตช์ในเมื่อคืนนะคะที่เตะกันนั่นก็คือท็อตแนมฮอสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะคู่นี้ค่ะสลับกันไปสลับกันมานะคะก็สุดท้ายเนี่ยจบด้วยการเสมอนะคะโดยแต่ต้องบอกว่าเกมนี้มันเสมอด้วยการที่มันมีดราม่าค่ะเพราะว่าในช่วงท้ายเกมเนี่ยอย่างเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะมีโอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำแต่ทางด้านของกรรมการอย่างไซมอนฮูเปอร์คนดีคนเดิมนะคะที่เคยผิดพลาดในเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะก็ทำผิดพลาดอีกแล้วนะคะเพราะว่าจังหวะนี้ค่ะมันเป็นจังหวะที่ทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยได้บอลจากโรดี้นะคะแล้วก็เป็นจังหวะที่เขาพลิกค่ะแล้วเขาโดนคู่แข่งเนี่ยสะกิดนะคะแล้วเขาล้มแต่จานไซมอนฮูเปอร์บอกว่าโอ๊ยมาเป็นอย่างเล่นต่อไปเลยนะคะสุดท้ายค่ะพอทางด้านของแจ็คกริดเนี่ยหลุดเดียวจ้าไซมอนฮูเปอร์คิดยังไงไม่รู้เปล่าปี๊ดนะคะโดยที่ไม่ได้มีการล้ำหน้าไม่ได้มีธงอะไรขึ้นเลยจ้ะแต่พี่แกนะคะเลือกที่จะเป่านะคะเป่าอยู่เกมแบบดื้อๆนะคะพี่แกก็น่าเสียเหมือนกันไม่รู้ว่าแกได้ยินอะไรทำไมถึงให้แบบว่าอาจจะเป็นแม่สื่อแกนะคะที่บอกให้แกแบบเป่าหยุดเกมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็นั่นแหละมันก็เป็นดราม่าที่องค์กรโปเกมอนค่ะจะต้องชี้แจงต่อไปนะคะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมไซมอนฮูเปอร์ถึงหยุดเกมเพราะว่านี่เรียกได้ว่ามันเป็นการเป่าที่อาจจะไม่ได้น่าเกลียดเท่ากับเกมที่ระหว่างลิเวอร์พูลกับท็อตแนมฮอสเปอร์แต่มันเป็นจังหวะที่ทางด้านของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ จะได้ประตูอ่ะมันถ้าเขาหลุดไปมันมีจังหวะที่เขาจะได้ประตูก็ได้หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้แต่ที่แน่ๆเขาได้ลุ้นนะแกแต่แกเป่าหยุดไปแบบดื้อๆเลยอ่ะซึ่งรอดูกันค่ะว่าทางด้านของสมาคมองค์กรโปเกมอนเนี่ยจะออกมาว่าอย่างไร
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่ 1 ของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และหลังจากจบเกมนะคะทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยซึ่งเป็นคนที่เดือดมากๆเนี่ยก็ได้ออกมารีทวิตคลิปเจ้าปัญหานี้นะคะเป็นจังหวะเจ้าปัญหานี้แหละที่ฝรั่งเขาได้มีการโพสต์เนาะแล้วก็ทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยก็ได้มีการรีทวิตพร้อมกับข้อความที่ว่า WTF นะคะหรือแบบ what the fuck หรือแม่งเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นการอุทานแหละแต่มันก็ไม่รู้นะว่าทางด้านของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA เนี่ยที่จ้องจะงาบจะปรับเงินจะแบนบรรดานักเตะบรรดาของโค้ชอยู่แล้วเนี่ยเขาจะออกมาแสดงทีท่าเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรเพราะว่าแน่นอนแหละว่าการที่ทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยออกมาทวิตเรื่องนี้มันก็เป็นการบ่งบอกว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้ยอมรับกับเรื่องของการตัดสินเนาะแต่เป็นใครใครก็ไม่อยากยอมรับนะตัดสินแบบนี้โหยห่วยแต่ชิบหายนะคะทีนี้ค่ะทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ต้องรอดูนะคะว่าเขาเนี่ยจะโดนทางด้านขององค์กรFA นะคะสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยลงโทษหรือเปล่าจะมีการปรับเงินหรือเปล่าเพราะว่าแน่นอนแหละว่าอย่างที่บอกแหละว่ามันก็เป็นการแสดงออกเชิงที่ไม่ยอมรับการตัดสินด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นมองว่าเอ้ยมีเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่าเพราะว่าเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยมีคนติดตามมีเด็กๆติดตามอะไรเงี้ยเป็นอาจจะเป็นแบบตัวอย่างที่ไม่จี้อะไรเงี้ยนะคะตามสไตล์ของแบบ FA นะคะที่จะชอบแบบมาปรับอะไรเงี้ยอยู่แล้วนะคะ และหลังจากจบเกมนี้ค่ะต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนะคะเป็นทีมที่อีกหนึ่งทีมที่ได้รับผลประโยชน์จากการเสมอในเกมนี้นะคะลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่อยู่รองจ่าฝูงยาวๆเลยค่ะตามหลังอาร์เซนอลนะคะทีมจ่าฝูงเนี่ยอยู่ที่2แต้มด้วยกันนะคะแล้วก็มีแต้มมากกว่าเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่1แต้มด้วยกันนะคะ week นี้ค่ะมีการสลับเปลี่ยนตารางนิดนึงนะคะในอันดับ2แล้วก็อันดับ3ค่ะเพราะว่าซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยมีการสลับกันนะคะส่วนอันดับ4ค่ะ week นี้นะคะเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าค่ะตามหลังอันดับ3อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่1แต้มเท่านั้นนะคะในขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะหลังจากที่เสมอกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะพวกเขาก็มีอยู่ที่27แต้มค่ะตามหลังพื้นที่ top four อยู่2แต้มด้วยกันนะคะส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลค่ะก็ไล่จี้บี้ตูดนะคะทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่1แต้มด้วยกันค่ะส่วนแมนยูเพื่อนรักนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าห่างจาก top four นะคะอยู่ที่5แต้มด้วยกันเพราะว่าเกมล่าสุดนะคะคือพวกเขาเนี่ยออกไปพ่ายให้กับทางด้านของนิวคาสเซิลค่ะโปรแกรมของแมนยูในหลังจากนี้นะคะต้องบอกว่าโอ้โหโหดจัดประหลัดบอกนะคะเพราะว่าเกมหน้าค่ะพวกเขาจะต้องเจอกับทางด้านของเชลซีนะคะเล่นในบ้านนะแต่ก็ ดูแลว่าเชลซีช่วงนี้ก็ดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนกันนะคะแล้วก็เกมหน้าค่ะจะต้องเจอกับบอร์นมัธนะคะถัดไปก็จะเจอกับโอ้โหบาเยิร์นมิวนิกถัดไปอีกก็จะเจอกับลิเวอร์พูลค่ะศึกแดงเดือดในวันที่17ธันวาคมนะคะดูเดือดมากๆเลยสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับโปรแกรมในช่วงนี้ค่ะ และต่อไปค่ะต้องไปต่อในเรื่องของเรื่องอาการบาดเจ็บของเจอามาติปนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรอกันอยู่ว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างไรเพราะว่าสถานการณ์ดูไม่ดีเลยนะคะเยอร์เกนคล็อปกุนซือทีมค่ะก็ได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของทางด้านของเจอามาติปนะคะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีภาพออกมาจะยังไม่ได้มีเรื่องของอาการการสแกนออกมาว่าอาการเป็นอย่างไรนะคะแต่ต้องบอกว่าสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินเนี่ยบอกว่ามันไม่ดีเลยดูเหมือนว่าเจอามาติปอาจจะพักยาวด้วย แฟนลิเวอร์พูลนะคะก็ปวดหัวหน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าในตำแหน่งนี้ค่ะก็มีทางด้านของเจอร์คอนซ่านะคะที่ยังคงทดแทนได้อยู่นะคะยังเล่นได้อยู่มีทางด้านของโกนาเต้ที่เล่นได้อยู่นะคะที่เจ็บไปก็อาจจะยังไม่ได้ฟิตมากพอที่จะลงสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นทางด้านของโจโกเมสที่ยังมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์นี้ได้อยู่แบบเป็นตัวแบบสำรองอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะ และนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะส่วนพรุ่งนี้จะเป็นประเด็นไหนก็ฝากติดตาม Asia Bookie Live หรือดูกันเตะไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ติ๊กไปแล้วค่ะบ๊ายบาย